สวัสดีครับนะครับอยู่เกม Sword of Convallaria นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงตัวละคร rare ต่ำ3ตัวนะครับก็คือตัวธนู rare ทอง 3 ตัวนั่นเองครับก็คือจะมี Divine Grace Darkin แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Ballista นะครับ ทั้ง 3 ตัวเนี้เป็นตัวธนูที่ถ้าวัดกันที่ damage ตรงๆนะครับ damage ของ 3 ตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยแหละ เผลอๆอาจจะแรงกว่าตัวลุง rare ต่ำๆด้วยครับ แล้วก็ถ้าเกิดให้เทียบกับตัว rare ลุงที่เป็นตัวธนูนะครับก็คงต้องเอาไปเทียบกับฟาเข้าครับซึ่งให้พูดกันตรงๆนะครับฟาเข้าที่ไม่ได้เล่นสาย alert นะครับสู้ damage ไอ้3ตัวนี้ไม่ได้เลยครับให้พูดตรงๆนะคือฟาเข้าต้องเข้าใจหน่อยนะว่าตัวละครตัวนี้ skill มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยกเว้นสาย alert นะถ้าเป็นสาย alert นี่อีกเรื่องหนึ่งสาย alert ฟาเข้าเก่งมากครับ damage ชนะเลยแหละ แต่ถ้าไม่ใช่สาย alert เนี่ย สู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ เรามาเริ่มจากตัวแรกนะครับ Divine Grace ครับ ถ้าเกิดในบรรดาตัวธนู rare ทองทั้งหมดนะครับผมให้ Divine Grace เป็นตัวละครที่ดูดีสุดนะในแง่ damage แล้วก็ในแง่ skill ด้วยคือ skill ตัวนี้ดีมาก damage ก็ถือว่าแรงด้วย เริ่มจาก trait นะครับ Crossbow of Blessing ครับเพิ่ม Physical Attack 15% แล้วก็ถ้าเกิดตัวละครตัวนี้มี buff อย่างน้อย 3 อันขึ้นไปนะครับจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น 35% ครับก็ตามสไตล์ตัวของปาเปาครับก็คือต้องเป็นตัวละครที่ต้องการ buff เยอะๆครับถึงจะได้ใช้ trait ตัวเองได้เต็มที่ครับ skill ติดตัวนะครับจะเป็น skill knockback shot ครับแค่มี knockback นี่ก็การันตีคุณภาพนะครับว่าดีระดับหนึ่งแน่นอนนะ knockback shot เนี่ยเป็น skill ที่ดีมากนะครับคือมันเป็น knockback ระยะไกล knockback 2ช่องด้วยถือว่าดีครับแถมไม่มี cooldown เลยนะแค่ใช้แค่2 energy เองซึ่งมันก็เท่ากับไอ้พวก skill อื่นๆนะครับที่เป็น knockback เพราะงั้นถือว่าดีครับอันนี้ ส่วน skill rank นะครับ rank หนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้อัพฝั่งซ้ายมานะ Flaming Shot อันนี้เป็น skill AOE ครับ ตัวธนูนะครับส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยมี skill AOE เท่าไหร่ครับคือขนาดฟาเข้าหรือตัวละครอย่าง ตัวธนูหลายๆตัวครับอย่างแรลุงอ่ะอย่างพวกนันเกาหรือลิลี่บิลเนี่ย ไอพวก skill ธนูที่เป็นออกแนว AOE ครับจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับคือมันเป็นข้อเสียของตัวธนูนะตอนนี้นะที่ เรียกว่า ไม่ค่อยมี skill AOE เท่าไหร่ครับ ซึ่ง Flaming Shot ของ Divine Grace นะครับก็ทำ damage วงกว้างเป็น 3x3 อย่างนี้ครับ โดยทำ damage 40% ครับแล้วก็เป็น damage ไฟด้วยสามารถทำให้เกิดพื้นไฟได้ครับ ถือว่าดีระดับหนึ่งเป็น AOE ที่พอพึ่งพาได้ครับ โซน rank 3นะครับฝั่งทั้งสองฝั่งดีหมดนะครับแต่ผมเชียร์ฝั่งซ้ายนะ The Protect ครับจะเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง 15% แล้วก็เพิ่มโบนัส Defense ให้ตัวเอง 30% ด้วยถ้าเกิดตัวละครตัวนี้ไม่ติด debuff อะไรเลยและมี buff อย่างน้อย3อันขึ้นไปครับ อันเนี้ยจะเงื่อนไขขาย trait เจ้าตัวเลยแต่ว่าห้ามมี debuff นะ ซึ่งถ้าเกิดทำเงื่อนไขนี้ได้ครับ skill นี้เพิ่ม damage ให้เยอะมากเลยนะครับ ความจริงฝั่งขวาก็ดี Light of Sanctuary ครับเป็น skill instant ของฝั่งปาเปาอยู่แล้วครับที่จะมี skill นี้ติดตัว ฟื้นเลือด 25% ครับเป็น skill instant ถ้าเกิดตัวละครที่โดน skill นี้โจม skill ไม่ใช่โจมตี skill ตัวนี้ heal นะครับจะ ถ้าเกิดไม่ได้มีเสียเลือดอะไรนะครับมันจะมี buff เพิ่ม damage กับเพิ่ม Magical Defense ขั้น 2 ให้ด้วยครับเป็นเวลา2 turn ส่วนตัวผมเชียร์นี่นะ ผมว่า Divine Grace ไป damage ตรงๆเลยดีกว่า rank 5เอาฝั่งขวาครับ Strength Activation ครับ ได้รับการ heal เพิ่มขึ้น 10%แล้วถ้าเกิดได้รับการ heal นะครับ damage จะเพิ่มขึ้นขั้น 2 ด้วยปั๊บ อันนี้เพิ่ม damage 20%นะ จัดว่าดี rank 7เอาฝั่งซ้ายมาครับ Storm Sniping ครับ อันนี้เป็น skill ที่แรงมากนะครับ ถ้าเกิดคุณทำเงื่อนไขที่ดีที่สุดของมันได้ครับ skill นี้เป็น skill ที่จะทำ damage เป็นแบบแนวกากบาทเหมือนกันครับ โดย 120% damage นะ โดยความสามารถของ skill นี้คือถ้าเกิดช่องว่างระหว่างตัวละครกับศัตรูที่โดนยิงครับมีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น 10%เรื่อยๆครับ ก็อันนี้ 120%ใช่ปะซึ่งมันสูงสุดคือ 5 ช่องครับ ห่างกันอย่างน้อย 5 ช่องเนี่ยก็ล่อไปเลยครับ 50%บวกเข้าไปเป็น 170%ครับ ใช้ 4 Energy อันนี้แหละเป็น skill single target ที่ค่อนข้างแรงครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครแรรุ้งหลายๆตัวนะครับ จะแพ้ skill นี้นี่แหละ ส่วน rank 9 rank ตีปกตินะครับ อันนี้ค่อนข้างจะโอเคทุกอันครับ Critical Strike นี่บวก crit rate นะ ส่วนไอ้ฝั่งซ้ายเพิ่ม crit damage ครับ ถือว่าดีหมดนะ ส่วนผมเลือก crit rate มาเพราะว่าอยากให้ตีติด crit นั่นเอง ส่วนอาวุธนะครับ เอาตรงๆอาวุธของ Divine Grace เนี่ย อันไหนก็โอเคครับ ผมใส่ Longbow Matis เอาไว้เพิ่ม Physical Attack ครับ ให้ดีสุดก็จะเป็น Starlet Crossbow ครับ เพิ่ม crit rate แล้วก็ถ้าเกิดทำ crit damage ได้ด้วยเนี่ย จะมี Piercing Damage เกิดขึ้นครับ พยายามอย่าใช้อันนี้นะครับ Melee Mega Crossbow ถึงเงื่อนไขเพิ่ม damage มันจะดีก็เถอะ แต่ว่า skill ของ Divine Grace ครับ มันจะมี skill Storm Sniping ที่ยิ่งยิงไกลมันยิ่งแรงครับ เพราะฉะนั้นมันจะขัดแย้งกับไอ้ Melee Mega Crossbow ครับ ส่วนถ้าเป็นของแรทองเนี่ยผมว่าอันนี้ดีสุดในบรรดาธนูทั้งหมดเนี่ย Steel Crossbow ครับ การโจมตีจะไม่สนใจพลังป้องกันอีกฝ่าย 25%ครับ เพราะว่าอันนี้ดี ถ้าเอาแค่ความสามารถเนี่ยมันดีกว่าแรรุ้อีกนะหลายอันนะ ส่วน trinket ที่ดีที่สุดของฝั่งปาเปานะครับ ผมให้เป็นอันนี้ครับ Evergreen Pendant ครับ คือด้วยความที่ว่าไอ้ฝั่งนี้เนี่ยไอ้ตัวละครฝั่งปาเปาเนี่ยครับหลายๆตัวเลยไม่ว่าจะเป็น Divine Grace แล้วก็มีไอ้พวกตัวกิกกี้หลายๆตัวหลายๆตัวครับ มันจะชอบมีเอฟเฟกต์ประมาณว่าถ้าเกิดมี buff จำนวนหนึ่งนะครับ พลังความสามารถมันจะเพิ่มขึ้นครับ ขนาดไอ คาริสที่เป็นคนเปิดออร่าครับยังต้องการเงื่อนไขที่ต้องมี buff เยอะๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครฝั่งปาเปานะครับ ถ้าเกิดคุณแบบอยากให้มันหรูหน่อยนะครับ ก็ง่ายสุดคือใส่ไอ้นี่ครับ Evergreen Pendant ครับ เอาไว้ปั๊ม buff ให้ตัวเองนั่นเอง จะได้ใช้ความสามารถตัวเองเต็มที่ครับ ส่วนไพ่ทารอตนะครับ อันที่เหลือๆหน่อยก็เอามาใส่ได้ครับกรณีของ Divine Grace นะครับ ก็จะมีพวกไพ่วดี Justice ที่ถือว่าดีเหมือนกันที่เอาไว้ใช้เพิ่ม damage crit กับ crit damage ได้ครับ ส่วนผมนะครับ ผมจะนิยมใส่ Cross of Fortune ครับ จริงอยู่ที่ไอ้ไพ่ทารอตอันนี้นะครับ มันความสามารถค่อนข้างจะเป็ดครับ คือมันเพิ่ม damage มี buff อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้แก๊งปะเปาเนี่ยครับต้องการ buff เยอะๆครับ เพราะฉะนั้น Cross of Fortune เนี่ยเลยเป็นอะไรที่ดีมากในการปั๊ม buff ให้ตัวเองครับ เพราะว่ามัน buff เยอะมากนะ อันนี้เนี่ยถึงมันจะสุ่มก็เถอะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าเกิดคุณใส่ไอ Evergreen Pendant มาด้วยนะครับ buff heal ของ Cross of Fortune นะครับ จะไป trigger ไอ Evergreen Pendant เพื่อปั๊ม buff ให้ตัวเองด้วยนะครับ อันนี้เป็น combo ช่วยกันครับ ตัวละครฝั่งปาเปาส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิด trait มันมีความสามารถคือมันมี buff ต้องการ buff เนี่ยครับ ผมจะใช้เซตนี้เลยครับ คือ Evergreen Pendant กับ Cross of Fortune ครับ ไว้ปั๊ม buff ให้ตัวเองนี่แหละ ส่วน Engraving นะครับ แน่นอนว่า Divine Grace ครับ เป็นตัวละคร damage นะครับ เพราะฉะนั้นดีสุดจะเป็นซอสบวก van ครับ เพิ่ม Attack Defense 4%ตามจำนวนช่องเดินครับ สูงสุดคือ 12%หรือถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณจะทำให้ตัวนี้ไม่เสียเลือดก็มีซอสบวก Pinnacle ครับ เพิ่ม Attack Defense 12%ทันทีเลยครับ ซอสบวกครับก็โอเคเอาไว้เพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ครับ ระหว่างต่อสู้ Divine Grace นะครับเป็นตัว damage ธนูเป้าหมายเดี่ยวที่แรงที่สุดแล้วของ rare ทองครับ และเพอๆน่ะเจ้าตัวเนี่ยยิงแรงกว่าตัว rare ลุงหลายๆตัวเองนะ ก็เอาจากที่ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมลองนะครับ Divine Grace นะครับ ถ้าเกิดคุณทำเงื่อนไขไอ้ skill Storm Sniping ได้เต็มนะครับ ไอ้ที่แรงกว่าจะแรงกว่า แรงกว่าอย่างน้อยก็คือแรงกว่า Review เวอร์ชันที่ถ้าเกิดดาวไม่สูงครับ อันนี้ รีวิวผมดาวหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น damage จะเบาอยู่แล้วแหละ ซึ่งมันก็จะแรงกว่า รีวิวครับ ส่วนฟาเข้านี่เรียกว่าแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ คือฟาเข้าสาย damage อ่ะผมคือด้วยความที่ผมเคยอัพสายใช้ skill มานะ ผมเลยเข้าใจนะฟาเข้าอ่ะ มันดันสาย skill โจมตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ซึ่งถ้าเกิดให้เทียบ damage ตรงๆครับ Divine Grace แรงกว่าฟาเข้าเวอร์ชันที่เป็น skill โจมตีแน่นอนครับ อันนี้ผมการันตีได้เลยเพราะผมลองมาแล้ว และมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไม่ได้ใช้ฟาเข้าอีกเลยหลังจากที่รู้ความจริงอันนี้ครับ ตอนกว่าจะได้ใช้ฟาเข้าทีนี่คือต้องเป็นตอนที่ผมกำลังติดสาย alert เนี่ยแหละครับ ผมเลยต้องเอาแก้ว skill มาเปลี่ยนเป็นสาย alert สาย alert ครับ นี่ผมใช้แก้ว skill เยอะมากสำหรับตัวฟรีเนี่ย แต่นั่นแหละมันสนุกนะสาย alert เนี่ย โอเค จบกับ Divine Grace ตัวธนูที่แรงที่สุดในบรรดาตัวธนูทั้งหมดที่อยู่ใน rare ทองทั้งหมดนะครับ แรงสุดแล้วถ้าทำเงื่อนไขครบเนี่ยเป้าหมายเดี่ยวแรงสุดแล้วตัวนี้ ต่อไปตัวที่2นะครับ Ballista ครับ Ballista เป็นตัวธนูของฝั่ง Union นะครับ โดย trait นะครับ Concentrate ครับ เพิ่ม Attack ให้ตัวเอง 20%แล้วก็ถ้าเกิดใน turn นั้นๆนะครับ turn สมมุติเป็นเริ่ม turn นะ แล้ว Ballista จบ turn โดยที่ไม่ได้ทำ damage อะไรนะครับ Ballista ใช้สถานะที่ว่า Concentrate ครับ Concentrate นะครับจะทำให้การโจมตีปกติมีความกว้างเพิ่มขึ้น 1 ช่อง แล้วก็จะทำให้เกิด Armor Piercing ด้วยครับ ก่อนที่โจมตีครับ Armor Piercing นี่คือจะไม่สนใจพลังป้องกันอีกฝ่าย 40%นะครับ ถือว่าเป็น buff ที่ดีมากอันนี้ทำให้เวลาเล่น Ballista ปกตินะครับ ก็คือคุณจะต้องให้ Ballista เนี่ยอยู่เฉยๆสัก turn หนึ่งก่อนครับ หรือไม่ก็ใช้ skill อันหนึ่งครับ มันจะมี skill อันหนึ่งของ Ballista ที่จะเข้าเงื่อนไขของ trait เจ้าตัวเลยครับ เริ่มจาก skill นะครับ skill ติดตัวของ Ballista คือ Powerful Shot ครับทำ damage 130% damage ถ้าเกิดอีกฝั่งเลือดมากกว่า 70% Attack เพิ่มขึ้น 15%ด้วย ก็เป็น skill โจมตีธรรมดานะครับ ในส่วนสกิล rank นะครับ rank 1เนี่ยความจริงตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมอัพสกิลค่อนข้างจะ เป๋พอสมควรแหละถ้าตรงๆฮะ rank 1ผมเชียร์ให้เอาฝั่งขวานะครับ Night Glory ครับเป็นสกิล instant ที่เพิ่ม Attack ให้ตัวเอง2 2ขั้น2เป็นเวลา2 turn ครับไม่ใช่แค่ตัวเองหรอกให้ตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ในระยะสกิลครับ และถ้าเกิดเป้าหมายของสกิลนี้นะครับเป็นฝั่ง Union ด้วยเนี่ยจะมี Physical Shield เกิดขึ้นด้วย 20% ของเลือดครับ ก็เป็นสกิล buff พื้นฐานของพวกตัวละครฝั่ง Union อยู่แล้วนะอันนี้ แน่นอนว่า Ballista สามารถเอาสกิลนี้มาใส่ให้ตัวเองได้ครับเพราะว่า damage ของเจ้าตัวมันแรงพอสมควรแหละ ส่วน rank 3นะครับผมเชียร์ให้เอาฝั่งซ้ายนะคาตาเพาครับ 140% damage โดยทำ damage เป็นรูปกากบาทแบบนี้ครับ แล้วก็จะทำการ knock back อีกฝั่งหนึ่งช่องด้วย แล้วก็สกิลนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์ shield break ขั้น3นะครับ shield break ขั้น 3 คือ ถ้าเกิดอีกฝั่งมี shield นะครับไม่ว่าจะเป็นโล่เวทโล่กายภาพนะครับ attack จะเพิ่มขึ้น 45%ครับ ความจริงอ่ะ Ballista เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถทำ damage ใส่ไอ้บอสอาวุธตัวที่3ได้ครับเพราะบอสอาวุธตัวที่3อ่ะชอบเสกโล่ให้ตัวเองครับซึ่ง Ballista เนี่ยด้วยสกิลขัดตะเภาอันนี้นะครับสามารถทำลายเกราะของศัตรูได้ทันทีครับเพราะว่าโล่ของไอ้ตัวที่3มันจะเป็นโล่กายภาพนะ โดยไอ้นี่เจาะทีเดียวตายได้เลยครับไม่ใช่ตายหรอกเรียกว่าเจาะทีเกราะหายหมดนะ ส่วน rank 5นะครับเอาฝั่งซ้ายมาครับ Defense Physical ครับลด Damage Physical Attack 15%ครับไอ้ฝั่งขวาเนี่ยหาโอกาสใช้ยากเหลือเกินต้องให้อีกฝั่งอยู่ในฐานะ low land นะครับ โคตรยากเลยอันนี้ ส่วน rank 7นะครับอัพฝั่งขวามานะครับสกิล C ครับอันนี้เป็นหนึ่งในสกิลส่วนตัวของ Ballista นะครับความจริงไอ้คาราเพาก็ส่วนตัวนะกรอบลุงมาเชียสกิล C นะครับจะเป็นสกิลที่อย่างแรกเลยครับพอใช้สกิลนี้เสร็จนะครับจะทำการชาร์จเลย1 turn ครับก็คือจบ turn ทันทีครับชาร์จ1 turn ครับ ในระหว่างชาร์จเนี่ยจะได้ Physical Shield เลยครับเท่ากับ 40% ของเลือดครับ แล้วก็หลังจากที่ใช้สกิลนี้โจมตีนะครับ damage ของสกิลนี้จะเท่ากับ 160% damage ครับโดยจะทำ damage เท่ากับ area 3x6 ครับเป็นสกิล AOE นั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะทำ damage 30%ใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะ1คูณ3ครับก็คือ 3 ช่องด้านหน้านี่ครับ แล้วก็จะทำการ knock back อีกฝั่งไป 2 ช่องด้วย หลังจากที่ใช้สกิลนี้เสร็จนะครับตัวละครตัวนี้จะติด stun 1 turn นะครับ อันนี้คือสกิลหากินของ Ballista นะครับเรียกว่าเป็นสกิลที่ทำให้เจ้าตัวตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่โดดเด่นครับ จุดเด่นของ Ballista ที่ทำให้ค่อนข้างจะโดดเด่นถ้าเทียบกับตัวธนูตัวอื่นนะครับก็คือ AOE ครับ อย่างที่บอกครับว่าตัวละครธนูอ่ะปัจจุบันนี้นะสกิล AOE แทบจะหาไม่มีเลยครับถึงจะมีก็เถอะแต่มันก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นครับอย่างเช่นสกิลของฟาเข้าครับสกิล ultimate ของเจ้าตัวครับไอเนี่ยเกียร์บิโลโวเล่เนี่ยอันนี้เนี่ย AOE มัน 60% damage 5 ครั้งแล้วเสร็จถ้าเกิดทำเงื่อนไขครบอ่ะมันก็คือสุ่มอยู่ดีครับ มันจะไม่แรงขนาดนั้นนะให้พูดตรงๆฮะ หรือจะเป็นสกิลของตัวอื่นของรีวิวเนี่ยก็มีสกิล AOE นะมีสกิลไอ นี่ครับ Arrow LS ครับแต่ว่าเอามาทำอย่างอื่นมากกว่าไม่ใช่เอามาทำ damage แบบเจาะจงขนาดนั้นนะครับ ซึ่งสกิล Seek ของ Ballista ครับจัดเป็นหนึ่งใน AOE ที่แรงมากนะครับของเกมนี้ครับ สาเหตุที่มันแรงเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยครับคือมันใช้เวลาเตรียม1 turn ครับซึ่งหมายความว่าคุณจะจบ turn นั้นโดยที่ไม่ได้ทำ damage ครับซึ่งมันจะไปเข้ากับ trait ของเจ้าตัวนั่นเองที่ทำให้เกิด concentrate ครับ พอ concentrate เกิดขึ้นนะครับ armor piercing ก็เกิดขึ้นครับทะลุ defense 40% ทันทีครับ นี่แหละคือสาเหตุทำไมสกิลนี้มันแรงครับ แต่ด้วยความที่ว่า AOE มันกว้างมากขนาดนี้นะครับทำให้ Ballista เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำ damage AOE ได้ค่อนข้างจะดีเลยครับ ส่วน rank 9นะครับผมเชียร์นะให้อัพไอ้ powerful attack มาครับเพิ่ม damage ไปเลยตรงๆครับอันนี้เพิ่ม crit rate 45% ครับ สาเหตุที่ผมอัพสกิลแบบนี้เนี่ย rank 1กับ rank 7เนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมให้ Ballista เป็นตัวละครสายโจมตีปกติครับมันจะมีสกิล Shattering Arrow ไว้ลด Defense อีกฝ่าย 40% ครับถ้าเกิดโจมตีปกติครับผมก็เลยเล่นเป็นสายโจมตีปกตินั่นแหละ แต่ตอนหลังมาเปลี่ยนนะ ส่วนไอ้ Penetrating Arrow เนี่ยความจริงเอฟเฟกมันดีนะครับมันมีทำให้อีกฝั่งติดสถานะ Physical Defense ลดลงขั้น 2 ครับลดไป 40% เลยแต่ว่าให้พูดตรงๆผมว่าเอาไอ้สกิลเนี่ย buff ให้ตัวเองเสร็จแล้วก็ชาร์จ Seek ให้ตัวเองเนี่ยจบเลยง่ายกว่าครับ damage จะแรงขึ้นเยอะเลย ส่วนอาวุธนะครับอาวุธของ Ballista เนี่ยก็คล้ายๆกันเลยครับคือเป็นตัว damage ครับ Starlet Crossbow เพิ่ม crit rate crit damage ก็ถือว่าดีครับ หรือจะใส่ไอ้พวกธนูที่เพิ่ม Physical Attack ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันครับ ส่วนอีกอันนึงที่ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดทำเงื่อนไขดีก็คือ Melee Mega Crossbow ครับไอ้ธนูอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดยิงจากระยะใกล้ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับซึ่ง Ballista เนี่ยจริงอยู่ที่ AOE ของ Ballista มันค่อนข้างจะไกลนะแต่ว่ามันก็มี damage จากระยะใกล้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้น เอาตรงๆ Melee Mega Crossbow จัดว่าเหมาะกับ Ballista พอสมควรเลยครับ ยิ่งไม่นับนะไอ้สกิล Catapult เนี่ยถ้ายิงจากระยะใกล้ๆเนี่ยแรงมากเลยนะ Trinket หรืออะไรก็ใส่มาครับถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็ใส่ Disaster Butter ไปครับส่วนผมใส่ไอ้ Berserk Incense เพราะว่าผมไม่รู้จะให้ใครใส่ดีก็เลยเอามาใส่ให้ตัวนี้ครับ แค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษนะอันนี้ ดีสุดก็คงจะเป็นของเพิ่ม damage นะ Shield of Justice ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า Ballista สามารถเสกโล่ให้ตัวเองได้ครับเพราะฉะนั้นใช้ Shield of Justice ได้ค่อนข้างสะดวกเลยครับ แต่มันหรูมากเลยนะอันนี้ถ้าเกิดคุณไม่เหลือจริงคงไม่เอามาใส่ให้ตัวนี้หรอกพูดไปงั้นแหละผมก็ไม่ใส่ฮะถ้าเกิดของไม่เหลือจริงๆฮะ ส่วนไพ่ทารอนนะครับ Verdict Justice มาแต่ไกลนะครับเพิ่ม crit rate crit damage และยังมีอันนึงที่ดีคือ Deal of the Magician ครับเอาไว้เพิ่ม damage ของสกิล Seek ด้วยครับเพราะว่าสกิลนั้น AOE มันกว้างมากครับเพราะฉะนั้นการโจมตีหลายๆตัวเดี๋ยวเป็นเรื่องถนัดอยู่แล้วครับ Deal of the Magician ก็เลยจะตอบโจทย์ตรงนี้พอสมควรครับอันนี้นี่ เน้นทำ damage ล้วนๆเลยแล้วก็ความจริงมันจะมี build หนึ่งที่ผมใช้นะตอนที่เล่นหอคอยใต้ดินรอบที่แล้วครับมันจะมีไอชั้น lower zone นะครับที่ต้องให้สู้กับตัวละครคิกี้ครับซึ่งตัวละครกิกกี้ของฝั่ง Dark Light ที่เป็นศัตรูครับมันเป็นตัวละครสีม่วง Destroyer ซะส่วนใหญ่ครับผมก็เลยใส่ไอ้นี่เข้าไปครับ Sword of Strength ครับทำให้ damage ชนะทางสีมันชนะมากขึ้นครับนั่นแหละ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งไปนะครับ ส่วน Engraving แน่นอนนะครับว่าตัว damage เหมือนกันครับ ซอฟบวกแวนไปเลยครับ เพิ่ม damage ตรงๆครับ เอาแบบให้ชาร์จทีเดียวก็คือยิงไส้แตกครับ นี่คือ Ballista ครับ ตัวละครธนูที่มีจุดเด่นเรื่องการทำ AOE ที่กว้างมากๆ แล้วก็แรงมากๆด้วยถ้าทำเงื่อนไขครบครับ ค่อนข้างเก่งนะ ตัวนี้ Ballista เป็นอีกตัวละครที่เก่งมากนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นนะฮะ ความจริงตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเอามาเล่นช่วงหนึ่งนะตอนที่จะสู้กับไอ้บอสอาวุธตัวที่3ครับ แต่พอรู้ว่าตัวเองอัพ skill ผิดก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้อีกเลย <laughs> แต่มีรอบหนึ่งเอามาใช้ตอนเล่นๆคือตอนทำไอ้คลิปหอคอยใต้ดินนะครับ Lower Zone ครับผมไม่ได้หยิบมาใช้ตอนนั้นเพราะว่า run ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้ครับ แต่ก็คือเอามาเล่นได้แหละ มันก็ยิงตายกันได้ชิวๆอะครับพูดตรงๆ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ Darkin นะไม่ต้องสนใจนะครับว่าทำไมชื่อมันเป็นชื่อข่าวเพราะว่า พูดตรงๆอะดีไซน์ตัวละครตัวนี้ผมชอบมากเลยโคตรเท่เลยอะชุดก็เท่ ชุดก็เท่อาวุธก็เท่ หน้าตาพี่แกนี่ก็โอ้โหหน้าตาตัวแรลุงมากเลยนะพี่ไม่ควรจะอยู่แรทองนะพูดตรงๆเนี่ยผมก็เลยดันตัวนี้ความสัมพันธ์ระดับ5ไปเลยครับจะได้เปลี่ยนชื่อได้ซึ่งก็เอาชื่อมาจากตัวละครที่อยู่ใน เรื่อง Knight Crimson นั่นแหละพอพี่คาวในเรื่อง Knight Crimson นะครับโคตรเก่งเลยครับเก่งเกินอ่ะคือควรจะเก่งอย่างนี้บ้างอ่ะในถ้าเกิดเก่งอย่างนี้จริงๆแล้วโคตรดีเลยฮะ โอเคแต่ว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับว่านี่คือตัวละคร Darkin ครับ Trait นะครับ Darkin นะการโจมตี Physical Damage จะกลายเป็น Magical Damage ครับก็คือบังคับเปลี่ยนเป็น Magical Damage นั่นเองแล้วก็ ยิ่งตัวละครตัวนี้ครับยิงศัตรูจากระยะไกลมากเท่าไหร่นะครับ Attack จะเพิ่มขึ้น 4% ตามจำนวนช่องว่างครับโดยสูงสุดคือ 28% ครับก็คือห่างกัน7ช่องนั่นเอง และถ้าเกิดตัวละครตัวนี้สามารถกำจัดศัตรูได้นะครับจะทำการฟื้น Energy ให้ตัวเอง2 Energy ครับรู้สึกคุ้นๆไหมครับใช่คุณไม่ต้องรู้สึกแปลกใจครับคาวหรือ Darkin นะครับมันคือนันเกาเวอร์ชันแรทองครับ เหมือนกับเป๊ะเลยนะเปลี่ยน Physical Damage ให้กลายเป็น Magical Damage เหมือนกันเลยแล้วก็จะเพิ่ม Damage ตามจำนวนช่องยิงที่กว้างกว่าของศัตรูครับระยะห่างของศัตรูอะ ยิ่งห่างเท่าไหร่ก็ยิ่งยิงแรงครับของนันเกาจะเพิ่ม Damage ส่วนของ Darkin จะเพิ่ม Attack ครับ เพราะฉะนั้น Darkin เนี่ยก็คือนันเกาเวอร์ชันแรทองนั่นเอง skill ติดตัวนะครับ Pinpoint Elimination ครับอันนี้เป็น skill อันหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะแรงแต่ว่ามีเงื่อนไขการใช้ค่อนยุ่งยากนิดนึงครับ Pinpoint Elimination นะครับเงื่อนไขการใช้คือคุณจะต้องห้ามเคลื่อนไหวก่อนจะใช้ skill นี้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำได้นะครับคุณจะสามารถใช้ skill นี้โจมตีได้ครับ 140% damage ถ้าเกิดตอนที่คุณโจมตีนะครับอีกฝั่งอ่ะยังไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับ crit rate ของ skill นี้จะกลายเป็น 100% ทันทีครับก็คือการันตีติด crit แน่นอนแล้วก็จะไม่สนใจพลังป้องกันอีกฝ่าย 30% ด้วย เงื่อนไขที่ทำให้สกิลนี้แรงครับก็คืออย่างแรกเลยครับ คุณจะต้องยิงก่อนที่อีกฝั่งจะเคลื่อนที่ครับ ซึ่งถามว่ามันทำได้ยากไหมค่อนข้างยากพอสมควรเพราะว่า Low Destroyer เนี่ย speed ไม่ค่อยสูงนะครับ มันคือ 110 ครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ด้วยความที่ว่า ตัวละครตัวนี้มาจากกวนไนท์คิมสันครับ มันจะมีสกิลส่วนตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือสกิลนี้นี่เอง นี่ฮะ rank 1เลยฮะฝั่งซ้าย Mobile Crew ครับ เพิ่ม speed ให้ตัวเอง 100 ครับ 100 หน่วยฟรีๆเลย เพิ่มไปเลย 100 เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ย speed จริงๆของมันคือ 210 ครับ ถ้าเกิดคุณใส่สกิล Mobile Crew ไปนะ ซึ่ง 210 นะครับ มันคือ speed ของตัวเบรกเกอร์ครับ คือเรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกับเบรกเกอร์เลยแหละ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขการใช้สกิล Pinpoint Animation เลยจัดว่าใช้ง่ายขึ้นพอสมควรครับ ถึงมันจะไม่ได้ถึงขนาดที่เร็วเท่ากับไอตัว Low Defender ทั้งหลายนะครับ แต่ก็ถือว่าเร็วพอสมควรแล้วแหละ ยิงได้ชิวๆแล้วครับตอนนี้ ส่วน rank 3นะครับ ความจริงทั้งสองฝั่งดีหมดนะครับ อันฝั่งซ้ายจะเป็น Lasso Shot ครับ อันนี้เป็นสกิลของกวนไนท์คิมสันนะครับทำ Piercing Damage เท่ากับ 20%ครับ แล้วถ้าเกิดใช้สกิลที่โจมตีเสร็จนะครับ อีกฝั่งจะติดสถานะ Restrain แล้วก็ Attack ลดขั้น 2 แล้วก็ห้ามใช้ Assist ครับ Restrain นะครับเป็นสกิลพิเศษนะครับที่จะไม่ใช่สกิลพิเศษต้องบอก debuff พิเศษนะครับที่จะเกิดขึ้นจากสกิลนี้ครับ จะทำให้ speed ของอีกฝั่งลดลง 100 point ครับ ก็คือลด speed ของอีกฝ่ายไปเลย 100 หน่วยครับ อันนี้เป็นสกิล control speed อันนึงครับ ถือว่าดีมากอันนี้ แล้วเงื่อนไขพิเศษของ Lasso Shot อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดสกิลไอ้ Restrain เนี่ยครับ มันติดอยู่กับศัตรูใช่ปะแล้วคุณใช้สกิลนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะทำให้ Restrain ซ้ำสองรอบเนี่ยจะทำให้เกิด stun ครับ ก็คือถ้าโดน Restrain แล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดเป็นคนใช้สกิล Restrain อีกรอบหนึ่งมันกลายเป็น stun นั่นเอง โดย stun เนี่ยเท่ากับ3 turn นะครับ ถือว่าเป็น stun ที่นานมากเลยครับ ข้อเสียคือสกิลเนี่ย cooldown เยอะไปนิดนึง แล้วก็จะใช้ได้แค่ 3 ครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ครับ ฝั่งขวาเป็น Precise Shot ครับทำ damage เป้าหมายเดี่ยว 130% damage แล้วก็จะไม่สามารถหลบการโจมตีนี้ได้ครับ ถือว่าดีเหมือนกันระดับหนึ่ง ผมเอาสกิลนี้นะ เพราะว่ามันเป็นสกิลที่ตัวอื่นมันไม่มีอะ rank 5ฝั่งขวามาเลยครับ Strength Activation ครับ เพิ่มการ heal 10%ถ้าเกิดได้รับการ heal จะได้รับ buff damage ขั้น 2 ครับ ไอ้นี่เหมือนกันเลย Highlight Advantage เนี่ยไม่ต้องใช้เลยครับ หาใช้ยากเหลือเกิน rank 7เอาฝั่งซ้ายมาครับ สกิลส่วนตัวของ Darkin ครับ Ace Sniper ครับ อันนี้เป็นสกิล instant นะครับ ที่พอใช้เสร็จนะครับ ช่องยิงของตัวเนี้ยจะเพิ่มขึ้น 2 ช่องครับ และถ้าเกิดคุณใช้สกิลนี้เสร็จนะครับ แล้วคุณสามารถกำจัดศัตรูได้ครับ ตัวละครนี้สามารถโจมตีได้ครั้งนึงครับ คือได้สถานะ React นั่นเอง เป็นสกิลที่เอาไว้ combo กับสกิลของเจ้าตัวครับ คือสกิลอันนี้ฮะ Pinpoint Animation นะ ก็คือยิงจาก คือไม่ขยับใช่ปะก็ยิงจากระยะไกลได้ครับ แล้วก็ใช้สกิลนี้ยิงไปครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้สกิลนี้กำจัดศัตรูได้เสร็จนะครับ มันก็จะยิงได้อีกรอบหนึ่งนั่นเอง ถึงจะใช้ Pinpoint Animation ไม่ได้แล้วก็เถอะ เพราะว่าติด cooldown ก็เถอะ แต่ว่ามันก็ยิงธรรมดาได้ครับ และอย่าลืมนะครับว่าตัวเนี้ยยิ่งยิงจากระยะไกลมากเท่าไหร่ครับ damage มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ ก็ถือว่าดีมากอันนี้ ส่วน rank 9ผมเชียร์ฝั่งซ้ายนะ Hypnotic Attack ครับโจมตีเสร็จทำอีกฝั่งติด sleep ครับ คือไม่ใช่หรอก ตัวละครตัวนี้เป็นตัวทำ damage ครับ ซึ่งไอ Hypnotic Attack อะ damage มันเยอะกว่าไอ Sealing Attack ครับเพราะงั้นผมก็เลือกฝั่งซ้ายครับ sleep นี่ก็เป็นของแถมเฉยๆ Darkin นะครับก็จะเหมือนตัว damage ตัวอื่นเลยครับ ก็คือดีสุดจะเป็น Starlet Crossbow ครับ หรือจะใส่ Longbow Matis ก็ได้ครับ Longbow Matis เนี่ยเพิ่ม Physical Attack สูงสุดนะครับ แต่ว่า ข้อเสียธนูนี้คือมันจะมีเอฟเฟกต์ Longbow Matis ครับที่ทำให้ถ้าเกิดคุณโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับ จะทำให้อีกฝั่งติด debuff ครับ ซึ่ง Darkin เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เพราะ Darkin เนี่ยไม่มี skill โจมตีหมู่นะครับมีแต่ skill โจมตีเดี่ยวล้วนๆเลย เพราะงั้นจะใช้ Longbow Matis ได้ดีที่สุดครับ ส่วน trinket นี่ก็เหลืออะไรก็ใส่มาได้ครับ ไม่รู้ใส่อะไรก็ใส่ Disaster Butter ไปครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณใส่ Disaster Butter ไปนะครับ คุณสามารถโกง skill Pinpoint Elimination นะครับ ก็คือเงื่อนไขห้ามเดินเนี่ย คุณสามารถเดินเสร็จใช้ Disaster Butter ปาเสร็จแล้วก็คุณก็ใช้ skill ที่ต่อได้ครับ ส่วนผมติด Two Race มาเพราะไม่ใช่หรอกคือ ด้วยความที่ว่าระยะยิงของตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างจะไกลครับ จาก skill S Sniper ครับ มันจะมีโอกาสยิงจากที่สูงได้พอสมควร ผมได้ติดอันนี้เอาไว้ครับ มันเพิ่ม Physical Attack ด้วยแหละอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนไพ่ทารอตก็ Verdict Justice มาครับ เพิ่ม crit rate crit damage ไปเลยครับ ตรงๆ ด้วยความที่ว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครตีเป้าหมายเดี่ยวนะ ก็เพิ่ม crit rate crit damage ไปเลยครับ แถมมายิงแค่ฮิตเดียวด้วย ถึงไอ้ skill Pinpoint Elimination ถ้าเกิดคุณทำเงื่อนไขครบนะครับ crit rate มันจะ100%ก็เถอะ เพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม crit rate เยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าเราเอา crit damage นั่นแหละ ส่วน Engraving นะครับ ด้วยความที่ว่า skill หากินของ Darkin นะครับ มันคือ Pinpoint Elimination ที่ห้ามเคลื่อนไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่ใช้ง่ายสุดนะครับ ในเวลา Engraving ทั้งหมดเลยจะเป็นซอสบวกครับ ไม่ก็ซอสบวก Pentacle ไปครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำเงื่อนไขครบไหม ซอสบวกครับนี่ก็จะเล่นง่ายหน่อย ส่วนซอสบวก Pentacle เนี่ยถ้าเกิดคุณบังคับให้ Darkin นะครับ คุณไม่เสียเลือดได้นะครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage ได้สูงสุดครับ ซอสบวกแวร์คุณสามารถใช้ได้นะกับ Disaster Butter เพื่อเป็นการลักไก่ skill ของคุณครับ แต่ว่ามันก็ยังใช้ยากอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมจะเชียร์2อันนี้นะ ซอสบวก Pentacle ไม่ก็ซอสบวกครับแล้วแต่สถานการณ์เลย นี่คือ Darkin ครับ นันเกาเวอร์ชัน rare ทองครับ จุดเด่นของ Darkin นะครับก็คือการโจมตีเป็น damage เวทครับ ซึ่งความจริงก็ถือว่าหรูมากนะสำหรับตัว rare ทองครับ เพราะว่าตัว rare ทองส่วนใหญ่จะไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอก ต้องบอกว่าตัวละคร rare ทองตัวที่สามารถโจมตีเป็น damage เวทได้ไอ้พวกที่มีความสามารถตีเป็น damage เวทนะครับ มันมีแค่ Darkin ตัวเดียวครับ ก็ถือเป็นจุด unique ของเจ้าตัวไปครับ โอเค ต่อไปเป็น showcase ครับ ผมเอาไปสู้กับบอสอาวุธตัวแรกนะครับ ตัวที่ต้องตีระยะไกลนั่นแหละ ไม่รู้จะทำ showcase ไง ผมก็เลยหยิบทั้ง3ตัวใส่ไปเลยแล้วกันครับ ส่วนโคเวเรในคลิปนี้เนี่ยเอามา debuff อย่างเดียวครับ ไม่ได้เอามาทำอย่างอื่นเลยเอามา debuff
攻めるか守る、お前の一手。
อันนี้เน้น debuff นะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ skill ที่ทำให้ skill นี้มันแรงๆออกมา
これしき。
何か私にお手伝いできることは？
手助けに感謝する。手助けに感謝する。作戦継続だ。これでとどめだ。
ปัง เนี่ยคุณจะเห็นนะครับว่า
感謝いたします。
damage ของ Divine Grace มันแรงมากนะถ้าเกิดทำเงื่อนไขครบเนี่ย
手助けに感謝する。攻めるか守るか、お前の一手は。
เนี่ยไอ้รักไก่เนี่ย
感謝いたします。
手助けに感謝する。攻めるか守るか、お前の一手は。
何か私にお手伝いできることは？
手助けに感謝する。手助けに感謝する。攻めるか守るか、お前の一手は。
感謝いたします。
手助けに感謝する。攻めるか守るか、お前の一手は。
感謝いたします。
手助けに感謝する。愚か者め。攻めるか守るか、お前の一手は。
ปังเรียบร้อย จบ หลักๆประมาณนี้ครับ ครับจริงอ่ะ ใน showcase อันนี้เนี่ยคนที่เสียเปรียบมากเลยคือ Darkin กับ Ballista ครับ เพราะว่า Darkin กับ Ballista เนี่ยจะเก่งอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ คือ Darkin เนี่ยจะเก่งใน map ที่มันมีลูกน้องเยอะๆครับ เพราะว่า ด้วยความที่ว่า skill S Sniper ครับจะมีเงื่อนไขคือถ้าเกิดจัดการศัตรูได้ครับ มันจะทำการยิงซ้ำได้อีกรอบหนึ่งครับ เพราะงั้น Darkin จะเก่งที่สุดในตอนที่ map ที่มันมีลูกน้องนะครับ ส่วน Ballista นะครับ Ballista เป็นตัวละครที่ถ้าเกิด damage เป้าหมายเดี่ยวอะไม่ได้แรงเท่า Divine Grace หรอกครับ แต่ถ้าเป็น damage เป้าหมายหมู่อะแรงกว่าตัวลุงหลายๆตัวอีกครับ ซึ่งในแบบนี้มันมีแค่ตัวเดียวไง มันก็เลยเสียเปรียบครับ เพราะงั้นคุณเลยจะเห็น Divine Grace นะครับ ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรครับ ถึงไอตอนหลังๆเนี่ย dot มันจะแรงมากจนแอบคิดในใจว่านี่สรุป showcase ใครก็เถอะนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ตอนนี้ตัวละคร rare ต่ำที่ผมยังไม่ได้ทำไกด์นะครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวแล้วครับ น่าจะจบภายในไม่กี่คลิปนี้แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ